มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยืนยันแล้วนะคะ เงินช่วยเหลือ 3,000 เผยวันเงินเข้า กลุ่มต่อไปนี้เตรียมไปกดเงินได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 ที่เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ได้รายงานข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับเงิน กลุ่มเปราะบาง โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง โอนแน่นอนภายในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยการจ่ายเงินนะคะ จะเป็นการจ่ายครั้งเดียว 3,000 บาทให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้ง 3 กลุ่ม รวมทั้งสิ้นนะคะ 6,781,881 รายค่ะ แบ่งเป็นเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กนะคะ 1,394,756 ราย ผู้สูงอายุนะคะ ได้รับเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ 4,056,596 รายค่ะ และคนที่มีบัตรประจำตัวประชาชนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ 1,330,529 รายค่ะ ขอขอบคุณที่มาจากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ